มีความ
สวัสดีครับผมบอยรีวิวของครับ วันนี้เราได้ DJI MIC 3 ตัวใหม่ล่าสุดมานะครับ เขาบอกว่าตัดเสียงรบกวนรอบข้างเทพที่สุด
ฉันดูออก
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบกันว่าแค่คำโฆษณาหรือว่าใช้งานได้จริงครับ
อย่าเก็บมันไว้เลยรู้ว่าเธอน่า
กูถ่ายคลิปอยู่มึงก็มาอย่างเงี้ย
อ้าวก็พี่ test น้อยไม่ใช่เหรอ
มึงก็น้อยมากเลย เดี๋ยวจัดให้หนึ่งผลงานเพลงกับ DJI MIC 3 นะครับ ฉันไม่เคยคิดอื่นใด ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า เราพบกันใต้ดวงตะวันอ่อน ยามเธอนอนฉันจะกล่อมนิทรา เราพบกันแล้วพากันก้าวไป ไปเก็บไม้เก็บฟืนมาต้มกา น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟืน จัดไปหนึ่งผลงานเพลงครับผม หลังจากที่จัดไป 1 ผลงานเพลงนะครับกับ DJI MIC 3 นะครับและเสียงที่เราได้ยินอยู่ตอนนี้ก็มาจาก DJI MIC 3 ครับผมเชื่อมต่อกับ iPad นะครับแล้วก็บันทึกเสียงผ่านตัว iPad นะครับตัวแอปพลิเคชันบันทึกเสียงธรรมดาเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่จะใช้ DJI MIC 3 นะครับผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android นะครับผมเราสามารถที่จะเชื่อมต่อเป็นบลูทูธนะครับทั้งตัวส่งตัวนี้แล้วก็ตัวรับนะครับตัวที่ติดกับปกติเราจะติดหัวกล้องอะไรพวกนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อตัวรับแบบนี้นะครับ เข้ากับตัวแอปพลิเคชันในมือถือได้เลยครับ ทั้งอัปเดตเฟิร์มแวร์ ทั้งการตั้งค่าต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่งการใช้งานจริงๆนะครับ ก็สามารถเชื่อมได้แบบง่ายๆ แบบนี้เลยนะครับ ในชุดจะมีตัวเคสมาให้นะครับผมแบบนี้เลย แล้วก็มีกระเป๋าที่จะใส่มาให้แบบนี้นะครับ ในเคสนะครับจะมีตัวส่งมาให้ 2 ตัวแบบนี้ ตัวส่งแล้วก็จะมีตัวรับ 1 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีตัว USB Type C มาให้ 1 ชุดนะครับ ใครที่ใช้ Lightning ก็ซื้อเพิ่มได้ สามารถที่จะซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ ในชุดจะมีพวกสาย มาให้เรียบร้อย มี Dead Cat มีตัว Windshield ที่จะกันลมมาให้ มีสายแจ็ค AUX มาให้เพื่อที่จะเชื่อมต่อกับตัวกล้อง DSLR แบบนี้ มี Type C to Type C มาให้นะครับสำหรับการชาร์จแบตที่ผมชอบของ DJI MIC มากๆ ก็คือตัวนี้แม่เหล็ก มีตัวแม่เหล็กมาให้ด้วยเรียบร้อยนะครับ แต่ตัวนี้ความพิเศษของเขาตัว รับเสียงตัวนี้มันสามารถที่จะถอดออกมาได้ ตัวหนีบนะครับ สามารถถอดออกมาได้ก็เป็นแม่เหล็กไปด้วยเลยในตัวนะครับ แล้วก็เป็นตัวหนีบไปด้วยนะครับ ตัวนี้อันนี้คือทำออกมาดีมาก แล้วก็ตัวเล็กกระทัดรัดมากเลยนะครับ สำหรับ ตัวรับตัวนี้นะครับ เล็กกระทัดรัดดีมากๆ ครบเซตสำหรับการใช้งานนะครับ หรือว่าจะพกพาไปไหนก็สะดวกสบายแค่ใส่กระเป๋าใบนี้ใบเดียวไป จบ อันนี้เป็นเสียงที่ได้จาก DJI MIC 3 ที่ได้ยินอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะตัดไปถ้าเกิดว่าคุณไม่มีไมค์ wireless ของตัวเอง ด้านหน้าตรงนี้เป็นเสียงที่ไมค์หัวกล้องนะครับผม ตอนนี้เราเปิดแอร์อยู่ มีเปิดแอร์ มีอะไรพวกนี้ มันจะได้ยินเสียงรบกวนรอบข้าง แล้วเสียงที่เราได้เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ไมค์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีไมค์ wireless ก็จะเสียงใสเสียงดีแบบนี้นะครับผม และที่ผมชอบมากๆครับคือตัวนี้ครับตัวแอป DJI Mimo ครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าต่างๆนะครับของตัวไมค์เนี่ยผ่านตัวแอปได้เลยนี่นะครับ ตัวนี้นะครับคือตัวหน้าตาของตัวแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับผม DJI Mimo นะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าได้อ่ะ เดซิเบลว่าเราจะให้มันลบ มากน้อยแค่ไหนลบ3ลบ4ลบ6ลบ9ลบ10ลบถึงลบ12 เลยนะครับ หรือว่ามากขึ้นไปถึงบวก 12 อะไรพวกนี้เราสามารถตั้งทุกอย่าง ภายในแอปพลิเคชันได้หมดเลยครับตั้งปิดอัตโนมัติอะไรพวกนี้ตั้งตรงนี้ได้หมดเลย หรือเราจะกดให้มันบันทึก record ครับผ่านตัวหน้าแอปได้เลยว่าตัวกลุ่มตัวส่งสัญญาณเนี่ยให้บันทึกทั้ง 2 ตัวพร้อมกันก็ทำได้ แบบนี้เวลาไปออกกองหรือว่ามีคนคุมเสียงนะครับ ตรงนี้จะเห็นชัดเลย มีกราฟเห็นด้วยอ่ะ ตัดเสียงรบกวนรอบข้าง ตรงนี้ก็สามารถที่จะปรับตรงนี้ได้เลยครับ ถ้าสมมุติว่าติด 2 คน อีกคนพูดเบา อีกคนพูดดัง เราสามารถมอนิเตอร์นะครับผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ กราฟเสียงจะเห็นเลย และตัวนี้เราสามารถบันทึกเสียงนะครับ บันทึกแบบไม่ต้องผ่านอะไรเลย ให้ตัวนี้เป็นตัวบันทึกเสียงได้เลย ได้นานสูงสุดนะครับถึง 57 ชั่วโมงเลยนะครับ สามารถเลือกโทนเสียงได้ แต่ตัวโทนเสียงเนี่ยโทนปกติโทนเข้มโทนใสอะไรพวกนี้ผมลองแล้วก็ไม่ค่อยเห็นความแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ หรือว่าใครจะต้องใช้แบบเสียงแบบเทพๆดีๆนะครับ ตัวนี้สามารถบันทึกแบบ 32 บิต float ได้ด้วยนะครับเนี่ยตัวนี้สามารถบันทึกได้ด้วย ตัดเสียงต่ำทิ้ง ควบคุมแกนปรับได้อะไรพวกนี้ มันมีลูกเล่นให้เราแบบเยอะแยะมากมายบันทึกวน แล้วเราสามารถที่จะอัปเดตทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ตัวรับตัว RX กับตัวส่งเนี่ยสามารถอัปเดตผ่านตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงรบกวนรอบข้างกันดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะเปิดลำโพงนะครับ ตัวนี้เอาไว้นะครับ ประมาณว่าเป็นอยู่ริมถนน ตอนนี้เราไม่ได้เปิดโหมด noise cancelling อะไรนะครับเดี๋ยวให้ดูเนี่ยเสียงลำโพง แบบนี้ รถวิ่งผ่านอะไรพวกนี้ ส่วนใหญ่นะครับ เวลาเราลำโพงหรือไมค์ที่มันตัดเสียง noise cancelling เนี่ยมันจะตัดเสียงแบบย่านเสียงต่ำย่านเสียงความถี่ต่ำพวกเสียงพัดลม เสียงแอร์ เสียงถนน เสียงรถอะไรแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองกดให้มันเป็น noise cancelling แล้วก็มาดูอีกที กดเวลากดเปลี่ยนเป็น noise cancelling นะครับ เราจะกดตัวปุ่ม record สีแดงตัวนี้ครับ2ทีนะครับ ไฟมันจะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับจากสีเขียวนะครับโอเคอันนี้จะเป็นอันเดิม เราเปิดเสียงรบกวนน้อยด้านข้างไว้นะครับมีเสียงรถยนต์เสียงอะไรต่ออะไรวิ่งผ่านนะครับเสียงรถเมล์ผ่านเสียงอะไรผ่านแบบนี้แล้วเราก็ยังพูด ผมว่าเสียงเนี่ยมันยังค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่แล้วล่ะสำหรับตัวนี้เพราะว่าเราได้ทดสอบให้คนในออฟฟิศพูดให้เพียวเล่นกีตาร์ให้อะไรพวกนี้นะครับเสียงก็ยังคือฟังแบบใสๆชัดๆเลยนะครับเดี๋ยวจะมาทดสอบความไกลกันของ DJI MIC 3 ครับตัวนี้เขาบอกเคลมมาว่าไกลได้ถึง100 เมตรไม่รู้ว่าจะได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเริ่มจาก10 เมตรแรกเลย เป็นไงบ้างครับผม10 เมตรแรกกับรถ10 ล้อ1คันยังได้ยินป่ะ ยังได้ยินอยู่อ่ะไปอีก ต่อไป20 เมตรได้ยินป่ะเฮียได้ยินว่ะไป30 เมตร ยังได้ยิน เดี๋ยวครับ 40 เมตร ได้ยินเหรอ ชัดไหม50 เมตร ยังได้ยินอยู่ กล้องมองไม่เห็นแล้ว รถบัง รอแป๊บ60 เมตร60 เมตรยังได้ยินอยู่ โอ้โห พอละ ไม่มีใครมาไกลขนาดนี้ละเวลาจะถ่ายคลิปอะโอ้โหเมื่อกี้ไปลองระยะไกลแม่งโคตรดีนี่ตัดเสียงรบกวนรอบข้างด้วยนะไอ้พวกที่แม่งพูดอะไรพวกนี้ปุ๊บเดี๋ยวดูนะตัด noise cancelling เดี๋ยวกดให้ดูพูดมามึงพูดมา ตัดยังไงล่ะ แป๊บหนึ่ง กด2ที กด2ทีเป็นสีส้ม มึงพูดมา มีแรงเท่าไหร่พูดมาเราอยู่ในห้องกล้องนะครับผมก็จะมีทีมงานตากล้องอยู่ในนี้นะครับเยอะแยะมากมายก็อยู่ในห้องกล้องก็ต้องทีมงานถ่ายทำดิถ่ายกล้องอะไรพวกนี้ เมื่อกี้ โต้ไปลองดูลองไปถือให้พี่แล้วฟังเสียงเป็นไงระยะไกล
โคตรดีตัวนี้แนะนำเลยครับตัวนี้สุดยอดสัญญา
นั่นแหละกูได้คนรีวิวใหม่แล้วไอ้เหี้ย น่ะเห็นไหมตากล้องยังบอกเลย
ได้อยู่ครับระยะ50 เมตร60 เมตรนี่ชัด
ยัง ซิ่งอยู่
ใช่ใช่ แต่เราต้องไอ้นี่นะ
ต้องหันหน้า
หันหน้าเข้าใช่แต่มันก็ work อะเสียงมาเต็ม
มันเป็นธรรมดาปกติของ ไมค์ Wireless อยู่แล้วเวลา
ใช่
เราจะใช้งานเราต้องหันหน้าเข้าตัวส่งเข้าหาตัวรับนะครับแบบนี้โอ้โหเป็นไงดีจริงเรามาดูราคาเปิดตัวกันดีกว่าครับตัวนี้นะครับราคาเปิดตัวชุดใหญ่แบบนี้เลยนะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ 11,050 บาทครับโคตรถูก DJI ยิ่งทำถึงยิ่งทำดียิ่งทำราคาถูกลง หรือว่าจะเป็นตัวชุดเล็กนะครับคือตัวรับ1ตัวที่ติดกับกล้องแล้วก็ตัวนี้นะครับ1ตัวนะครับราคาอยู่ที่ 6,250 บาทหรือว่าใครนะครับที่จะเอาตัวไมค์ตัวนี้นะครับไปเชื่อมกับตัว Action Cam 360 หรือ Pocket นะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่าซื้อแยกอย่างเดียวนะครับราคาอยู่ที่ 350 บาทนะครับสำหรับไมค์ตัวนี้สามารถที่จะเชื่อมบลูทูธเข้าตัวแอปพลิเคชัน DJI Mimo นะครับกับโทรศัพท์ได้เลยแบบไร้สายเลยครับ คุ้มค่าคุ้มราคาครับผม และในเซ็ตนะครับเขาจะมีแค่อะแดปเตอร์ Type C แถมมาให้นะครับ เราสามารถซื้อเพิ่มได้ในราคา 480 บาทครับ ขนาดเล็กลงราคาถูกลง และที่สำคัญคุณภาพนี่แบบจัดมาให้แบบเต็มๆ ไม่มีกักครับสำหรับ DJI นะครับผมถือว่าผมเป็น big fan แฟนพันธุ์แท้ของ DJI เลย คลิปนี้ต้องขอขอบคุณ Big Camera นะครับ Picasus นะครับที่ส่งตัว DJI MIC 3 มาให้รีวิวก่อนเปิดตัวนะครับถือว่าน่าใช้ครับคุ้มค่าคุ้มราคาครับใครที่อยากได้ลองเข้าไปหาดูกันได้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ไปหาเที่ยวก่อน บ๊ายบาย